พี่ปั๊บใส่เสื้อภูมิใส่เสื้อให้น้องก่อนลูก เอาเสื้อให้พี่ภูมิใส่ให้ถ้าตัวเองใส่ไม่ได้นะพี่ปั๊บ โอ้ยเธอสินอนได้เธอสิจับอาบน้ำเธอสิใส่เสื้อผ้า
แต่น้ำอีกศูนย์
ใส่เสื้อให้น้องก่อน มึนหลาย
ปั๊บ
ไปเอาน้องไปใส่เสื้อก่อนลูกไป
ยังไม่แบบ ครับ
แลนไปอยู่มุมห้อง ไปจัดการใส่เลย ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อให้น้องก่อนเลย
ปั๊บ
ดูนะ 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 หนีอ้ายหนีอ้ายขึ้นมาครับ เอา
Nej.
ห่มผ้านี้เขา จะนอนทั้งไม่ใส่เสื้ออย่างนั้นเหรอปุ๊บปั๊บ ฮะ ปั๊บจะนอนทั้งไม่ใส่เสื้ออย่างนั้นเหรอ แกล้งตายเหรอ แกแกล้งตายเหรอ เนียนนะ ไอมากๆเดี๋ยวได้มีอ้วกใส่ที่นอนอีกรอบหรอก อัน ลุกขึ้นมาไหมลูก